ไปที่ชัยนาทก่อนนะครับที่ชัยนาทปรากฏว่ามีคุณแม่คนหนึ่งเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใช้วิธีการผ่าคลอด
ค่ะ
เธอบอกว่าตอนคลอดออกมาเนี่ยเธอก็สุขภาพแข็งแรงปกติปรากฏว่าลูกเธอเนี่ยนะฮะเสียชีวิตเพราะว่าทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเกิดภาวะปอดติดเชื้อเธอบอกเธอไม่มั่นใจเลยว่าเป็นเรื่องจริง ก็เลยเมื่อวานนี้ฮะที่วัดโคกหมูนะฮะอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทญาตินะฮะก็ช่วยกันนำร่างไร้วิญญาณของน้องภูผาเด็กชายทักษพร ซึ่งเสียชีวิตหลังผ่าคลอดนะครับได้เพียง7วันคนเป็นแม่เนี่ยก็คือนางสาวสุมณีนะครับก็นำร่างของน้องออกจากช่องบรรจุศพชั่วคราวที่วัด ตัวคนเป็นพ่อคนเป็นแม่แล้วก็ญาติน้องภูผาเนี่ยเขาติดใจฮะกับการเสียชีวิตของน้องอย่างมาก ก็เลยต้องนำศพออกจากวัดเพื่อไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชเพราะเชื่อว่าที่น้องเสียชีวิตน่าจะเกิดจากความบกพร่องของโรงพยาบาลนะครับ คุณสุมณีคนเป็นแม่น้องภูผาบอกว่าตัวเองเนี่ยได้คลอดโดยวิธีผ่าตัดเมื่อ2 มีนาคมที่โรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด ซึ่งก่อนผ่าคลอดเนี่ยผลการตรวจร่างกายของตัวเองก็สมบูรณ์ปกติ แต่หลังคลอดไม่กี่ชั่วโมงฮะทางโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งว่าน้องภูผาเกิดภาวะปอดติดเชื้อ
อืม
โรงพยาบาลก็รักษาไปตามขั้นตอน หลายวันผ่านไปอาการไม่ดีขึ้น แจ้งคุณแม่อีกว่าน้องเป็นภาวะไตวายแทรกซ้อน ตัวเองก็เลยบอกว่างั้นขอย้ายน้องไปรักษาที่อื่นได้ไหมโรงพยาบาลก็ไม่ยินยอม
วันที่2 แล้ว
จนกระทั่งน้องเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่
เป็นเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
9 มีนาคมที่ผ่านมา
ไปคลอดน้องอะค่ะเขาก็ตรวจ
ทางครอบครัวตอนนั้นเนี่ยก็เลยนำร่างน้องเนี่ยมาเก็บไว้
ผลเลือดหนูอะไรปกติทุกอย่างอะค่ะ ฝากครรภ์ก็ปกติทุกอย่าง
นะครับที่
แต่พอหลังจากคลอดน้องแล้วอะค่ะ
วัดก่อน นะครับแล้วก็ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรซึ่งที่สุดแล้วเนี่ย
ได้2 ชั่วโมง เขาเอาน้องไปอีกห้องนึงอะค่ะ
ก็ตกลงกันว่า
แล้วเขาก็มาบอกว่าน้องปอดติดเชื้ออะค่ะ
จะนำร่างน้องกลับออกมาเพื่อไปผ่าพิสูจน์
จนอาการน้องแย่จนน้องเสียชีวิตอะค่ะหนูไม่ทราบว่าน้องปอดติดเชื้อได้ยังไงทั้งๆที่หนูก็แข็งแรงทุกอย่าง
อีกครั้งหนึ่งว่าเกิดความผิดพลาดอย่างไรหรือไม่เพราะว่า ญาติเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของโรงพยาบาล
จนกระทั่งวันคลอดอะ
ครับ
ค่ะ
ไปฟังเสียงคุณแม่ดูฮะ
หมอลงความเห็นว่า
วันที่2
วันที่2แล้วเป็นเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
คือหนูไปคลอดน้องอะค่ะเขาก็ตรวจผลเลือดหนูอะไรปกติทุกอย่างอะค่ะหนูไปฝากครรภ์ก็ปกติทุกอย่างแต่พอหลังจากคลอดน้องแล้วอะค่ะ
ครับ อืม
น้องแข็งแรงทุกอย่าง
ได้ 2 ชั่วโมง เขาเอาน้องไปอีกห้องนึงอะค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็มาบอกว่าน้องปอดติดเชื้ออะค่ะ จนอาการน้องแย่จนน้องเสียชีวิตอะค่ะหนูไม่ทราบว่าน้องปอดติดเชื้อได้ยังไงทั้งๆที่หนูก็แข็งแรงทุกอย่าง
อืม อืม
จนกระทั่งวันคลอดอะค่ะ
ครับ หมอลงความเห็นว่าปอดติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรมากกว่านั้นไหมครับคุณหมอ
ก็ให้ยาให้อะไรอะค่ะจนลามไปที่ไตวายจนน้องรับไม่ไหวอะค่ะ
ครับ
จนวันที่น้องเสียชีวิตอะค่ะ
น้องเสียชีวิตวันที่
วันที่9ค่ะ
9
ขอย้ายโรงพยาบาลก็ไม่ให้ย้าย
ขอย้ายโรงพยาบาลก็ไม่ให้ย้ายอะค่ะ
ครับอืม
เนี่ยฮะ คือคุณแม่บอกว่าที่แปลกใจก็คือว่าเอ๊ะ คือตัวเองก็สุขภาพแข็งแรงดีแต่ทำไมตอนที่คลอดออกมาเนี่ยคุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยมีภาวะปอดติดเชื้อได้
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ผ่านไปก็มีไตวายแทรกซ้อนเข้ามาอีก
อืม
ตัวเองก็พยายามจะพาน้องย้ายโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลทำไมไม่ยอมให้ย้าย
ค่ะ
นี่เป็นคำถามนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้นี่นะฮะเดี๋ยวต้องรอสองทางก็คือ1เนี่ยรอผลการตรวจพิสูจน์ที่นิติเวช
ค่ะ
นะครับว่าผ่าออกมาแล้วเนี่ยน้องเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่
อืม
แล้วก็อีกทางหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจง
ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องรอฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะก็แสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะเพราะน้องนะหัวอกคนเป็นแม่เกิดมาได้7 วันเท่านั้นเอง
แค่7 วันนี้เองนะฮะโอ้แล้วเป็นโรคต่อเนื่องกันเลยนะฮะ
ค่ะน่าเห็นใจนะคะ ค่ะ
ตอนนี้ YouTube Matichon TV นะครับเรามีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมพลาดข่าวสารเหตุการณ์สำคัญต่างๆอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ